สองหุ้นนางฟ้ายังพาหุ้นเทคร่วงต่อ ผลตอบแทนพันธบัตรสองปีสหรัฐลงไม่หยุด พี เอ็ม ไอ ยุโรปสะดุดต่อเป็นเดือนที่สอง สวัสดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พบผมณวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็ อัปเดตข่าวประจำวันกันเช่นเคยครับผมซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นคืนที่ไม่ค่อยสดใสนะ <laughs> ผมอ่านหัวข้อข่าวแล้วก็เป็นข่าวมีมีที่ข่าวลบนะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมก็ถือว่าเป็นการปรับฐานนะก็ย่อตัวกันไปนะฮะก็เป็นธรรมดาของตลาดหุ้นครับที่คงต้องมีการปรับฐานมีการย่อตัวกันมาบ้างหลังจากที่ขึ้นมาค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะจากช่วงก่อนหน้านี้ที่ ผมเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่สดใสสุดๆแล้วกันนะไม่ค่อยมีอะไรมาขัดครับผมก็พอมาช่วงเดือนกรกฎาคมดูเหมือนว่าจะถึงเวลาที่จะมีการปรับฐานกันบ้างนะครับผมแต่แน่นอนครับคำถามหนึ่งที่นักลงทุนถามเข้ามากับทาง Eastspring เราค่อนข้างเยอะคือเอ๊ะมันจะเกิด rotation ไหมนะครับ rotation ไป คำว่า rotation หมายถึงว่าเปลี่ยนตัวเล่นครับเช่น เลิกเล่น Big Tech แล้วไปเล่น Small Cap ดีกว่านะฮะหรือว่าเลิกเล่นสหรัฐแล้วไปเล่นประเทศอื่นดีกว่านะครับผมก็ในมุมมองของ Eastspring เราเราเรามองว่ายังไม่เป็น rotation แต่ว่าเป็นการ พักฐานปรับฐานนะหลังจากที่ปัจจัยในเชิงบวกเนี่ยมันอาจจะมีย่อมันมีน้อยเอ่อใช้คำว่ามันไม่ได้หมดไปนะมันใช้คำว่ามันมีน้อยลงไปนะครับมันน้อยลงไปนะครับมันก็เหมือนภาพหนึ่งที่ตอนเดือนเดือนห้านะฮะที่นักลงทุนก็ถามเข้ามาว่าเอ้ยจีนถึงเวลาที่นักลงทุนจะ rotation เข้าไปหรือยังนะครับผมเห็นมันขึ้นดีๆเนี่ยนะฮะเราเราก็ในมุมมองเราก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันคือ ถ้ามันมา มันตอนนั้นมันมาด้วย sentiment เนาะมันมันมาจากข่าวบวกที่ไม่ครบทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าไม่ไม่มั่นใจแฮะขอขอดูก่อนดีกว่านะปรากฏว่าสุดท้ายแล้วมันมันมันก็จบไปหายไปแล้วก็ยังลบอยู่อยู่ทุกวันนี้นะครับก็เป็นภาพคล้ายๆกันครับฝั่งนี้ก็สหรัฐก็เป็นฝั่งตรงกันข้ามกันครับนั่นก็คือ ช่วงนี้มันมีข่าวลบเข้ามาบ้างบางส่วนแต่โดยรวมมันยังมี ปัจจัยหนุนอยู่นะครับผมซึ่งเราก็เชื่อว่ามันก็มากเพียงพอที่เดี๋ยวมันก็อาจจะทำให้หุ้น rebound ขึ้นมานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันข่าวบวกมันไม่เหลืออะไรแล้ว <coughs> นะครับ เหมือนญี่ปุ่นนะที่เคยเป็น top performer นะฮะของของตลาดหุ้นโลกในปีนี้เนี่ยนะฮะบวกมาในต้นปีเนี่ยนะครับจนมันไม่เหลือข่าวบวกแล้วฮะมันมันมันบวกจนมันไม่เหลืออะไรมันจะเป็นดอกเบี้ยก็จะขึ้นแล้วเศรษฐกิจก็แย่แล้วเงินเฟ้อก็กลับมาแล้วคือมันไม่เหลือข่าวบวกคือถ้าเราไปดูตั้งแต่ไล่แต่ต้นปีใช่ไหมฮะญี่ปุ่นมีข่าวบวกคืออะไรอ่ะเงินเยนอ่อนแล้วธนาคารกลางไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยนะค่าเงินก็ยิ่งเยนก็ยิ่งอ่อนต่ออ่อนปั๊บมันก็ เงินเฟ้อยังไม่มาแต่แต่เงินเฟ้อกำลังลงนะค่าเงินเยนอ่อนส่งออกดี นะตัวเลขเศรษฐกิจตอนนั้นไม่ได้แย่มากก้ำก้ำกึ่งกึ่งโอเคอยู่นะครับก็มีข่าวดีหุ้นก็เลยขึ้นมาได้นะครับแต่มาปัจจุบันไม่ใช่มันหมดแล้วอ่ะถ้าแบบเนี้ยนะฮะเราถึงมองว่าอ่างานระมัดระวังไปเล่นอย่างอื่นดีกว่านะครับอ่ะก็ มาอัปเดตข่าวกันนะครับเริ่มจากตัวของดัชนีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับผมก็ติดลบกันเกือบจะทั้งโลกเลยฮะผมก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยครับลบไป สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะดาวโจนส์ลบไป หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ลบไป สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งของสหรัฐเนี่ยหลักๆจะไปลบจากผลประกอบการครับซึ่งยัง ออกมาในเชิงผสมครับของตลาดนะครับผมโดยที่มันจะมีฝั่ง tech ครับที่ จริงๆประกาศออกมาไม่ได้เยอะนะแต่ว่าประกาศออกมาแล้วนะครับหุ้นเทคโนโลยีซึ่งก่อนหน้านี้นักลงทุนไปกระจุกตัวนะไปเล่นกันแต่แบบ Magnificent Seven ไปเล่นเจ็ดนางฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับ Big Tech อย่างเดียวนะฮะไม่เล่น sector อื่นเลยนะครับผมปรากฏว่างบไปตัว tech เนี่ยมันไม่ดีนั่นเองนะฮะมันก็เลย งบตัวที่นักลงทุนไปกระจุกเยอะมันไม่ดีเวลาผู้จัดการลงทุนจะขาย ทุกคนก็ต้องมาแยกกันขายหุ้น tech ครับเพราะว่าดันถือหุ้น tech พร้อมกันแค่นั้นเองนะครับก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นในตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เอ่อสต็อกหกร้อยของยุโรปครับลบไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบของฝรั่งเศสลบไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัค เยอรมันเนี่ยลบไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียเราเมื่อกี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงที่ตลาดกังวลว่าสัปดาห์หน้านะฮะซึ่งจะมีการประชุมนโยบายการเงินของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะอาจจะโดนปรับขึ้นดอกเบี้ยนะฮะจากที่ทาง บี โอ เจ เนี่ยส่งซิกส่งไกด์มาโดยตลอดแล้วก็นักลงทุนก็ไม่มั่นใจก็กล้ากลัวว่าจะโดนไม่โดนนะแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคือนักลงทุนบอกว่าไม่กลัวไม่เอาดีกว่านะฮะขายหุ้นญี่ปุ่นไปก่อนนะก็ติดลบค่อนข้างจะแรงครับนี่สองสองสองห้าเมื่อคืนนี้ก็ลบมากกว่าภูมิภาคนะฮะลบไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหุ้นหุ้นเอเชียที่เหลือครับก็ลบไปตาม sentiment ตลาดฝั่งสหรัฐที่มันอาจจะสร้างความหดหู่นะฮะในในในฝั่งของตลาดหุ้นนะฮะก็ติดลบกันไปนะครับ ซี ซี ไอ สามร้อยครับลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งลบไป ศูนย์จุดเก้า เซ็นเซ็กอินเดียลบไป ศูนย์จุดสาม เซ็ตบ้านเราลบ ศูนย์จุดสอง นะฮะ ซี ซี ไอ ลบ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็เวียดนามยังบวกอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทองคำเมื่อคืนนี้ทรงๆครับปิดที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น้ำมันดิบเนี่ยนะครับฟื้นตัวเล็กน้อยครับปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเพิ่มมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พันธบัตรสองปีสิบปีสหรัฐครับพันธบัตรสองปียังคงปรับตัวลงไม่หยุดยิวนะยิวคืออัตราผลตอบแทนปรับตัวลงไม่หยุดนะครับผมก็ตอนนี้ยิวพันธบัตรสองปีลงมาอยู่ที่ สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะอย่าลืมว่าดอกเบี้ยนโยบายเราอยู่ ห้าจุดห้า เนาะพันธบัตรสองปี สี่จุดสี่ ดอกเบี้ยปัจจุบัน ห้าจุดห้า พันธบัตรสองปี สี่จุดสี่ แปลว่าไอ้พันธบัตรสองปีเนี่ยจะเป็นตัวที่เราใช้ดูว่านักลงทุนคิดว่าดอกเบี้ยข้างหน้ามันจะลดเหลือเท่าไหร่ ถูกไหมเพราะวันนี้ดอกเบี้ยนโยบายวันนี้คือ ห้าจุดห้า ครับพันธบัตรสองปี สองปีข้างหน้า สี่จุดสี่ ก็แปลว่านักลงทุนมองว่าสองปีข้างหน้ามันต้องลดดอกเบี้ยจาก ห้าจุดห้า มาที่ สี่จุดสี่ ไงนะฮะแล้วก็ทำให้เฉลี่ยออกมาแล้วมัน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  ราคาดอกตัวของ yield ในตลาดเนี่ยมันมันได้ออกมาที่ สี่จุดสี่ นะครับมันก็ลดไป สามสิบ basis point ขณะที่พันธบัตร สิบ ปีครับก็ยังนิ่งๆอยู่ครับพันธบัตร สิบ ปีมัน invert มาอยู่แล้วเนาะมันมันต่ำอยู่แล้วคงไม่ได้ลดอะไรไปมากกว่านี้ก็มีแต่สองปีที่ต้องลดมาให้มันแซงหน้าตรง สิบ ปีให้ได้นะพันธบัตร สิบ ปีก็อยู่ที่ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับส่วนตัวเลขเศรษฐกิจด้านขวาครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือมันจะมีตัวของ พี เอ็ม ไอ ครับประกาศออกมาก็ยุโรปกับสหรัฐนะครับกลุ่มยุโรปเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์ครับก็คือแย่กว่าที่คาด สอง เดือนติดนะครับในขณะที่สหรัฐยังคงดีต่อเนื่องครับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้มีอะไรเลยนะตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐค่อนข้างจะแข็งแรงนะมันก็จะมีตัวของเงินเฟ้อครับตัวแรงแรงงานของสหรัฐที่มันชะลอตัวลงมานะฮะในช่วงช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจอื่นไม่ว่าจะเป็นแบบ พี เอ็ม ไอ อะไรพวกนี้นะครับก็ยังคงคงดูโอเคอยู่นะนะผมก็จะใช้ คำว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเรียกว่ามีเสถียรภาพนะครับไม่ได้เติบโตแข็งแกร่งนะแต่ว่ามีเสถียรภาพก็คือยังโตอยู่ในอัตราที่ชะลอตัวลงมาบ้างนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรมากนักนะครับ ก็มาดูครับตัวของตลาดหุ้นสหรัฐกันเมื่อคืนนี้ก็ลดค่อนข้างจะแรงครับผมก็จริงๆยังไม่ได้มีการประกาศงบตัวไหนเพิ่มเติมนะก็ยังคงเป็นสองหุ้นนางเอ่อหุ้นนางฟ้าครับ Tesla Alphabet ซึ่งประกาศงบไปแล้วเมื่อวานฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้อาจจะประกาศงบไม่ได้เร็วมากนะประกาศช้านะนักลงทุนก็บอกว่ายังยัง react ไม่พอยังขายไม่หมดนะพวกกองทุนต่างๆที่ไปแย่งกันซื้อเทคก่อนอันนี้ก็บอกว่ายังขายไม่ทันนะก็มาขายต่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็เลยกลายเป็นว่าพาหุ้นเทคร่วงทั้งที่จริงๆผลประกอบการโดยรวมเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีอะไรประกาศเพิ่มมากนักนะครับแล้วก็ถ้ามาดูตัว ผลประกอบการกำไรบริษัทจดทะเบียนของฝั่งของสหรัฐในไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับ ในกราฟนี้กราฟนี้จะเป็นตัว Sales กับ Earning Surprise นะครับซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่า รายได้หรือกำไรที่ออกมาเนี่ยเทียบกับที่นักวิเคราะห์คาดไว้เนี่ยมันเยอะหรือน้อยกว่านะครับซึ่งในภาพนี้จะเห็นได้ว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับ สามปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยประกาศงบเนี่ยไม่เคยแพ้คาดการณ์ครับชนะมาโดยตลอดนะฮะแล้วก็ไตรมาสสองเอานับจนถึงปัจจุบันที่ยังไม่ครบเนี่ยนะครับรายได้เฉลี่ยชนะคาดการณ์เฉลี่ยนักวิเคราะห์อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สมมตินักวิเคราะห์บอกว่าหุ้นสหรัฐจะรายได้จะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมา ห้าจุดเจ็ด อ่าอะไรแบบนี้ส่วนกำไรเนี่ยชนะไปถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความเช่นเดียวกันนะครับสมมตินักวิเคราะห์บอกว่ากำไรน่าจะโตสิบออกมาจริง สิบสี่จุดหก นะครับเพราะฉะนั้นถามว่างบแย่ไหมจริงๆไม่ได้แย่เลยครับมันก็จะไปโฟกัสอยู่ที่ตัวของเทคครับที่งบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่แต่ว่าผู้จัดการทุนถือเยอะฮะก็เลยแยกกันขายตรงนั้นนะครับแต่งบโดยรวมสหรัฐเขาไม่ได้แย่ครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่อาจจะตอบได้ว่าเฮ้ยถ้านักลงทุนตกใจหุ้นเทคเทขายไปเอ่อสักพักหนึ่งนะครับแล้วงบออกมาออกมาปั๊บไม่ได้แย่นี่ก็พอใช้ได้เดี๋ยวมันก็จะเป็นการแค่พักฐานเฉยๆนะครับนี่ก็จะเป็นตัวที่เราเอาให้ดูว่าหุ้นสหรัฐก็เรามองว่ายังไม่ถึงขั้นต้องเทขาย rotation ไปเรามองว่าโฮไว้ดีกว่านะครับสำหรับตัวของสหรัฐแล้วก็ไป Diversify port ของทุกท่านครับ จริงๆก็ผมว่าผมว่าในรายการของของ Eastspring เราน่าจะเน้นย้ำมาโดยตลอดครับว่า หุ้นสหรัฐขึ้นดี แต่อย่าลืม diversify ด้วยนะนะก็จะมีตัวที่เราแนะนำอย่างเช่นตัวของยุโรปนะครับแล้วก็ตัวของหุ้นอินเดียนะครับรวมไปถึงเรากำลัง ไอ พี โอ อยู่ในสัปดาห์นี้ครับก็จะเป็นตัวของกองทุนตราสารหนี้แบบไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินนะครับก็จะเป็นตัว Eastspring G Income ครับ Global Income Unhedged นะครับก็กำลัง ไอ พี โอ อยู่ในสัปดาห์นี้ครับก็เป็นหนึ่งในทางเลือกการลงทุนที่ช่วยกระจายการลงทุนกับพอร์ตได้ดีมากๆเลยครับเพราะว่าจะเป็นกองตราสารหนี้นะครับที่มี การลงทุนแบบผสมครับก็คือมีพันธบัตรนะฮะมีเอ่อ High Yield นะครับมี ไอ จี ผสมกันนะฮะในสัดส่วนที่ประคองใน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 สัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับว่าเป็นตราสารหนี้แบบ all around ฮะ all around ตราสารหนี้นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชัน unhedged ด้วยครับซึ่งเรามองว่าดีฮะเรามองว่าตัวของส่วนต่างดอกเบี้ยระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยนะครับน่าจะยังยังติดลบนะคือไทยน้อยกว่าสหรัฐอีกนะต่อให้สหรัฐเขารีบลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ไทยเราดอกเบี้ยมันมันต่ำมากฮะมันจะใช้เวลาอีกปีสองปีครับเพราะฉะนั้น hedging cost จะจะค่อนข้างจะแพงต่อเนื่องอีกปีถึงสองปีเพราะนั้นแล้วออกมาในรูปแบบของ unhedged นะครับก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายในในในด้านของการป้องกันความเสี่ยงค่าเงินได้ดีนะครับในขณะที่ตัวของค่าเงินเนี่ยเราก็ไม่ได้มองว่าค่าเงินไทยมันจะขยับไปไหนไกลนะครับก็ดูจากสภาพการเนาะสภาพการคือการที่มันเป็น unhedged ครับแปลว่า กองทุนเราจะขาดทุนถ้าเงินบาทมันมันมันแข็งนะเพราะฉะนั้นถ้าเงินถามว่าสถานการณ์การเมืองบ้านเราแบบนี้ตัวเลขเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมก็อาจ มันก็ไม่น่าจะแข็งแล้วฮะสำหรับเงินบาทบ้านเรานะครับก็น่าจะทรงๆครับก็น่าจะเป็นทางเลือกการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่นะครับอ่ะก็ มาต่อที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสองปีสหรัฐครับจริงๆนะเล่าไปแล้วนะฮะว่าพันธบัตรสองปีสหรัฐลงไม่หยุดครับคำว่าลงไม่หยุดตัวยิวนะที่เป็นดอกเบี้ยลงไม่หยุดนะครับซึ่งมันก็เป็นตัวที่สะท้อนเหมือนกันนะครับว่านักลงทุนในตลาดน่าจะไปมองนะฮะว่าตัวของดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยอาจจะต้องลดเยอะหน่อยนะครับด้วย ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนแบบนี้หุ้นเป็นอย่างนี้นะครับคุณพาเวลก็อาจจะต้องตัดสินใจแบบอ่างั้นลดดอกเบี้ยมามาประคองหน่อยประคองหน่อยไม่ให้ตลาด panic sell กันเยอะเกินไปนะครับในกราฟที่เห็นอันนี้จะเป็นส่วนต่างนะครับระหว่างพันธบัตรสองปีกับสิบปีนะครับก็ อย่างที่ท่านทราบกันว่าเราอยู่ในภาวะของ inward yield curve มานานแล้วฮะสองปีสองปีแล้ว inward yield curve ก็คือพันธบัตรระยะยาวอย่างสิบปีให้ผลตอบแทนน้อยกว่าพันธบัตรระยะสั้นอย่างสองปีนะครับแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับส่วนต่างเนี่ยของการ inward มันเหลือแค่สิบห้า basis point นะครับซึ่งมันเป็นระดับเดียวกับเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเลยครับต้นปีที่ผ่านมาถ้าจำกันได้ต้นปีที่ผ่านมาตลาดมองว่าไงฮะ ตลาดมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยแปดครั้งนะปีนี้นะครับ หกถึงแปด ครั้งนะฮะแล้วก็ทำให้พันธบัตรสองปีอ่ะมันเป็นระดับนี้ปัจจุบันกลับไปเท่าตอนนั้นแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันมันจะมันมันผ่านมาครึ่งปีแล้วเนาะคงมันคงไม่ได้หก แปดครั้งในช่วงที่เหลือแล้วแต่ว่ามันก็แปลว่านักลงทุนมองเหมือนกันว่าช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครั้งหนึ่งอย่างที่เฟดมองไว้แล้วนะอาจจะเป็นสองครั้งสามครั้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะนั้นแล้วสมมุติว่าถ้าตลาดมองแบบนี้นะครับนี่จะเป็นปัจจัยบวกที่จะเข้ามาแทนครับงบไม่ค่อยดีพอดีเลยแต่ว่ามันก็มีงบตัวที่ดีบ้างแล้วดอกเบี้ยอาจจะลงเยอะกว่าที่คาดนะครับก็เข้ามาช่วยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะมาหนุนสหรัฐในระยะสั้นนะครับก็ มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หนุนมุมมองของเราที่ให้โฮในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐไว้นะครับ สุดท้ายวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของยุโรปนะครับก็ พี เอ็ม ไอ ยุโรปครับสะดุดเป็นเดือนที่สองต่อเนื่องนะฮะหลังจากที่ช่วงตั้งแต่ต้นปีมานี่ฟื้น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 ปั๊บ อี ซี บี ลดดอกเบี้ยนะครับก็กลายเป็นว่าถือว่า อี ซี บี เนี่ยมองเกมขาดนะคือพอลดดอกเบี้ยปั๊บเศรษฐกิจชะลอตัวลงเลยนะฮะหมายความว่าเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่าง ของตัวเศรษฐกิจก่อนว่าเออมันมันควรจะลดก่อนนะเพราะตอนที่เขาลดดอกเบี้ยเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะงงนิดนึงว่าเศรษฐกิจก็ดูไม่ได้แย่มากนะกำลังฟื้นเงินเฟ้อมันก็ยังไม่ได้เข้ากรอบเท่าไหร่แต่เอ้ยยุโรปลดดอกเบี้ยก่อนเออทุกคนก็อาจจะแปลกใจนิดนึงแต่ว่าเออก็ดีนะครับแต่ว่าผ่านมาสองเดือนทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ควรทำอ่ะเป็นไม่ไม่ขออภัยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะฮะหมายความว่าเขาอาจจะเห็นก่อนแล้วว่ามันมีสัญญาณบางอย่างที่ตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะเริ่มชะลอตัวฮะลดดอกเบี้ยไปก่อนปรากฏว่าสองเดือนที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจสะดุดจริงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ทำให้ อี ซี บี อาจจะสามารถลดดอกเบี้ยต่อไปได้ครับก็ตัวเลขมันชะลอตัวลงมาพอดีนะครับผมก็ถ้าไปดูไส้ในครับตัวหลักๆที่ที่มันลบค่อนข้างจะเยอะจะเป็นเยอรมันครับผมก็เป็นอายานยนต์แน่นอนฮะทะเลาะกับจีนอยู่ช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีเรื่องเอ่อหลายๆอย่างด้วยนะครับมันจะมีตัวของฝรั่งเศสก็เป็นเบอร์สองครับที่ล่าสุดตัวหลุยส์วิตตองประกาศงบออกมาก็ไม่ค่อยจะดีนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่ ฉุดนะครับในฝั่งของ พี เอ็ม ไอ ยุโรปลงนะครับแล้วก็ต่างก็อย่างที่เราคุยกันครับทาง Eastspring เราเราเรายังชอบยุโรปอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ไปถูกกดดันจาก บาง sector ครับ อาจจะเป็น sector ใหญ่หน่อยนะแบบพวกสินค้าแบรนด์เนมฝรั่งเศสนะครับยานยนต์ของเยอรมันนะที่เป็นตัวที่มันฉุดลงไปนะครับแต่ภาพรวมเศรษฐกิจยุโรปก็อยู่ใน phase ของการฟื้นตัวครับแล้วก็เห็นภาพแบบนี้ อี ซี บี ก็น่าจะลดดอกเบี้ยต่อก็น่าจะพอประคองตลาดหุ้นให้ออกเป็นอาจจะเป็นลักษณะ sideway up หน่อยนะในช่วงนี้นะครับก็ยังสามารถลงทุนได้ครับเรายังชอบอยู่ก็จะเป็นตัวของยุโรปนะครับอ่ะก็ น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับมุมมองการลงทุนในวันนี้นะครับก็ผมและทีมทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ